กลางดึกในคืนฝนตกหนัก เจ้าทองสุนัขโกลเด้นแสนรู้ กลับเห่ากรรโชกใส่ความว่างเปล่าหน้าห้องครัวอย่างบ้าคลั่งจนผิดปกติ แม่ที่กำลังจะเข้านอนถึงกับขนลุกซู่ พยายามดุให้มันเงียบ เพราะนึกว่าเจ้าทองกำลังเห็นวิญญาณร้ายที่แอบซ่อนอยู่ในเงามืด แต่เจ้าทองไม่ยอมหยุด มันทั้งเห่าทั้งขู่ สลับกับการจ้องมองไปที่จุดลึกลับหลังถังแก๊ส ที่มีเข็มเกจวัดพุ่งสูงเข้าโซนอันตรายโดยไม่มีใครสังเกตเห็น ในขณะที่แม่เริ่มโมโห และเดินเข้าไปจะลากตัวมันออกมา เจ้าทองกลับตัดสินใจกระโดดงับชายเสื้อแม่ และออกแรงลากสุดชีวิตเพื่อพาหนีออกไปนอกบ้านทันที เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น เสียงระเบิดตูมใหญ่ก็ดังสนั่นหวั่นไหวจนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน ประกายไฟพุ่งวาบสว่างจ้าไปทั่วห้องครัวที่พวกเขาเพิ่งเดินออกมา ความจริงที่น่าตกใจปรากฏชัดว่า เจ้าทองไม่ได้เห็นผี แต่มันได้กลิ่นภัยเงียบจากแก๊สรั่วที่มนุษย์มองไม่เห็น มันยอมถูกดุ ยอมถูกมองว่าก้าวร้าว เพียงเพื่อต้องการปกป้องชีวิตคนที่มันรักที่สุดให้รอดพ้นจากความตาย ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย แม่โผเข้ากอดเจ้าทองทั้งน้ำตา ด้วยความซึ้งใจอย่างที่สุด ในวันที่ฮีโร่สี่ขากลายเป็นผู้พิทักษ์ชีวิตที่ช่วยให้แม่ยังมีลมหายใจต่อไปได้ ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายของความเป็นความตายจริงๆ